คืนนี้กับคืนพรุ่งนี้มีส่งอารมณ์ทั้งหลายกลุ่มเลื่อนมาตั้งแต่วันเสาร์วันอาทิตย์แล้วนะมันห้อง 21 วันปฏิบัติธรรมออนไลน์ Meditation for Beginner นะที่เคยส่งอารมณ์กันอยู่นะ ก็เข้ามาส่งอารมณ์กันตามปกตินะ ในการส่งอารมณ์การได้พูดคุย เป็นการปรับ ทำความเข้าใจในเวลาที่เราปฏิบัติแล้วมันติดขัดหรือย่อหย่อน ขี้เกียจอะไรเงี้ยนะเวลาเรา ได้มาพูดคุยกันหรือฟังคนอื่นเขา ส่งอารมณ์ก็อาจจะเกิดเป็น แรงบันดาลใจขึ้นมาอยากจะทำให้มันต่อเนื่อง นะอยากจะฝึกฝนตัวเองให้มัน เดินหน้าไปได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ ที่สำคัญก็คือ นะ บางทีเวลาฟังเขาส่งอารมณ์ก็เกิดความท้อแท้ใจบางคนนะเอ๊ะทำไมเราไม่ไปหน้ามาหลัง นะเหมือนสภาวะไม่ก้าวหน้าไปไหนนะ อันนี้ก็ต้องทำใจหน่อยนะ ยอมรับความจริงแค่นั้นเองเพราะว่าแต่ละคนก็สั่งสมบุญบารมีมาไม่เท่ากันนะบางคนก็มีปัญญามากบางคนก็มีปัญญาน้อย คนที่มีปัญญามากก็รู้เร็วสภาวะเปลี่ยนแปลงเร็ว นะคนที่มีปัญญาน้อยก็ เหมือนจะรู้แต่มันก็ไม่รู้อยู่นั่นแหละนะบางทีมันเป็นอย่างนั้น ก็ยังไม่เข้าใจอยู่นั่นแหละนะก็ไม่เป็นไรนะ ค่อยๆสั่งสมไปนะ ดีกว่าไม่ทำอะไรเอาซะเลย นะ เรื่องของการภาวนานี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ เข้าใจได้ยากจริงๆนะ วันนี้เราว่าเราเข้าใจแล้ววันพรุ่งนี้อาจจะ เป็นคนละเรื่องอีกนะ มันกลับมีสภาวะที่ละเอียดละออขึ้นมาอย่างเงี้ย นะเปลี่ยนแปลงไปทุกวันทุกวันเข้าก็ชักจะงงๆบางคนเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นก็ต้องยอมรับความจริง ค่อยๆฝึกไปใจเย็นๆ ใจร้อนไม่ได้นะ ความเข้าใจในวันนี้ความเข้าใจในอีกเดือนนึงข้างหน้าปีนึงข้างหน้าก็จะค่อยๆแตกต่างกันไปเรื่อยๆขัดเกลาไปเรื่อยๆ บางคนก็เร็วในเบื้องต้น สภาวะหวือหวาน่าสนุกนะเวลาปฏิบัติภาวนาเนี่ยนะ บางคนก็ช้า ในเบื้องต้น นะแต่พอเจอสภาวะยากกับสู้นะไม่ยอมหนีเจอสภาวะทุกข์กับลุยอย่างนี้นะ คนชนิดนี้ก็จะเดินหน้าได้เร็วในช่วงกลางๆ หรือท้ายๆนะ บางคนก็ เบื้องต้นไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะแต่พอไม่ทิ้งความเพียรนะมันก็เดินหน้าได้ เพราะฉะนั้นอย่าทิ้งความเพียรแค่นั้นเอง ในการที่เราได้มาพูดคุยกันนะก็เพื่อที่จะได้อยู่เป็นเพื่อนกันแค่นั้นแหละ นะอาตมาก็ต้องการแค่นั้นนะ อยู่เป็นเพื่อนกันเพราะแต่ละปีเนี่ยถ้ามีสักคนสองคนที่ เข้าใจอะไรขึ้นมาได้เนี่ยก็แปลว่าใช้ได้ละ แปลว่าคุ้มค่าละกับการได้ ทำงานในปีนั้นนะไม่ได้หวังผลมากไปกว่านั้นนะ แต่อย่างน้อยก็พอยมได้ยินได้ฟังอยู่บ่อยๆเกิดความคุ้นชิน เกิดการเสพคุ้นขึ้นมาเกิด สุตตะขึ้นมานะเกิดการศึกษาเรียนรู้นะ มันเกิดของมันเอง ไม่ต้องอะไรมากบางคนพูดถึงเรื่องขันธ์ห้าเนี่ยหูไม่กระดิกเลยไม่รู้คืออะไรขันธ์ห้า นะสวดมนต์ก็ไม่รู้เรื่องนะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคืออะไรก็ไม่เข้าใจบางที นะพอได้ยินคำว่ารูปนามก็ไม่รู้อีกนะมันคืออะไรรูปกับนามนี่นะ อนิจจังทุกขังอนัตตาเลยศัพท์แสงพวกนี้เป็นศัพท์ที่จะต้องทำความเข้าใจในเบื้องต้น นะทีนี้พอเราเข้าใจแล้วเนี่ย ต่อให้ยังสภาวะยังไม่เดินหน้าไปไหนอย่างน้อยความเข้าใจในเชิงปริยัติมันก็เกิดขึ้นเอง นะอันนี้เป็นเรื่องที่ ควรแก่การที่จะ ได้พูดคุยได้สนทนาธรรมนะสนทนาธรรมตามกาลเนี่ยเป็นมงคล ธรรมสากัจฉานะซักถามกัน พูดคุยกันทำความเข้าใจกับสภาพจิตของตัวเอง นะมันเป็นยังไงทำไมถึงเป็นอย่างนี้จะแก้ไขอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะ วันนี้อาจจะยังแก้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรคอยเฝ้าสังเกตไปต่อไปมันจะค่อยๆแก้ได้เอง นะเรื่องของการภาวนาเป็นอย่างนั้น มันต้องยอมรับว่า คนที่ภาวนาแล้วเดินหน้าได้รวดเร็วนี่มีน้อยมาก มีเป็นจำนวนน้อยนะคนที่ค่อยๆเดินทางนี่มีเป็นจำนวนมาก นะเหมือนที่พระเจ้าทรงเปรียบเทียบ ดอกบัวสามเหล่านั่นแหละนะ ไม่ใช่สี่เหล่านะแค่สามเหล่า พวกแรกก็รู้เร็วเดินหน้าได้เร็วบางคนฟังธรรมก็บรรลุได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วก็มี นะบางคนต้องศึกษาเรียนรู้ย้ำแล้วย้ำอีกก็จะค่อยๆเข้าใจขึ้นมานะบางคนก็ ต้องใช้เวลาทั้งชีวิตนะค่อยๆ บ่มเพาะประสบการณ์ของการภาวนาไปกว่าจะเข้าใจขึ้นมานะแต่ประเภทไม่รู้เรื่องเลยนี่ไม่มีนะ พระเจ้าไม่ได้ทรงแสดงอะไรอย่างนั้นไว้ นะต่อให้โง่ขนาดไหนก็ต้องค่อยๆเข้าใจขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อยจนได้ นะเพียงแค่ว่าเราอย่าดูถูกตัวเองว่า ทำความดีไม่ได้อย่าดูถูกตัวเองว่าเราภาวนาไม่ได้แค่นั้นเอง นะ เท่าที่สังเกตดูเนี่ยบางคน ไม่ได้มีพื้นฐานทางพุทธศาสนามาเลยด้วยซ้ำไปนะ นับถือศาสนาอื่นก็มีหรือไม่นับถือศาสนาอะไรเลยก็มีบางคนนะ พอหันมาภาวนานะก็ค่อยๆเข้าใจศัพท์แสงพวกนี้ขึ้นมาเอง แม้จะยังไม่ได้เปลี่ยนศาสนา หรือยังไม่ได้หันมานับถือพุทธศาสนาอะไรก็ช่างเถอะแต่ว่า นะที่จริงแล้วเนี่ยศาสนามันซึมซับเข้าไปในจิตใจของเราเรียบร้อยแล้ว มันเกิดความอายชั่วกลัวบาปของมันขึ้นมาเอง เกิดความระมัดระวัง มีสติสัมปชัญญะขึ้นมาเอง นะเกิดความสำรวมทางอินทรีย์ ตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมาเองโดยธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้น นะ ต่อให้เรา ไม่นับถือพุทธศาสนาเลยก็ตาม นะเพราะถ้าเรามีพื้นฐานของการเจริญสติอยู่ นะมีสติสัมปชัญญะอยู่นะต่อเนื่องเนืองๆไปเนี่ยสักวันมันต้องเข้าใจขึ้นมาจนได้ อย่าเพิ่งหยุดท้อแท้ได้แต่ว่าอย่าหยุดการภาวนาไอ้เรื่องท้อแท้เนี่ยมันห้ามกันไม่ได้ นะสภาพจิตเป็นอย่างนั้น นะแต่อย่าหยุดการทำความเพียรแค่นั้นแหละขอแค่นั้น คนที่ครูบาอาจารย์ทิ้งเนี่ยก็คือคนที่ มักจะทิ้งครูบาอาจารย์ส่วนมากเป็นอย่างนั้นนะก็คือเลิกปฏิบัติไปเอง นะครูบาอาจารย์ท่านก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนหรอกถามท่านก็ตอบนะไปปรึกษาหรือท่านให้ คำปรึกษานะ หลายคนเป็นอย่างนั้นนะบางคนมาอยู่วัดมาบวชพระมาปฏิบัติอยู่วัดก็ตั้งใจดี เอาจริงเอาจัง พอศึกษาลาเพศไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบใหม่ก็ เปลี่ยนไปเรื่อยๆทีนี้เพี้ยนไปเรื่อย พอทุกข์มากๆเข้าก็วิ่งกลับมาเข้าวัดอีกทีนี้ก็ต่อไม่ค่อยจะติดแล้วทีนี้ พอจะกลับไปทำอีกก็ไม่มีกำลังใจ นะตัว อินทรีย์พละมันไม่พร้อมที่จะเดินหน้าต่อนะบางคนเป็นอย่างนั้น นะเพราะตอนนี้ถ้าเรามีโอกาส ที่จะฝึกฝนตัวเอง มีกัลยาณมิตรคอยตักเตือนมีหมู่กลุ่มที่คอย พูดคุยสนทนาธรรมในเรื่องเดียวกันได้เนี่ยต้องถือว่าเป็นผู้มีบุญคนหนึ่งแล้วล่ะ อย่างน้อยเราก็ นะอยู่ในปฏิรูปประเทศนะอยู่ในสถานที่อันสมควร นะในคำว่าสถานที่นี่ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นสถานที่ภายนอกหรอกนะ ในทางออนไลน์ทั้งหลายที่เรา ทำงานกันอยู่นี่ก็ถือว่าใช้ได้ นะในกลุ่มไลน์ของเราที่ได้พูดคุยกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเนี่ย สงสัยอะไรก็ส่งคำถามเข้ามาถามได้ นะก็ถือว่าใช้ได้นะ เมื่อเช้านิยม ส่งคำถามเข้ามาเนี่ยแม่ มีอาการคือใกล้จะเสียชีวิตนะจะทำยังไงญาติพี่น้องบางคนก็บอกว่า ยาอะไรมียาอะไรที่ทำให้ท่าน จากไปเร็วๆก็ดีจะได้ไม่ทรมาน นะโยมก็ส่งคำถามเข้ามาถาม บอกอย่าไปทำอย่างนั้นเดี๋ยวจะมาเสียใจในภายหลังนะ ปล่อยให้หมอก็ดูแลไปเถอะนะเขาดูแลแบบประคับประคองไปอย่างน้อยก็ทุกเวทนาไม่รุนแรง แต่ถ้าไปตัดสินใจว่าเอาละดึงเครื่องช่วยหายใจออก นะตัดสินใจที่จะทำอะไรขึ้นมาผลีผลามขึ้นมาบางทีด้วยเจตนาดีก็ตามแต่ว่า นะบางทีมันกลายเป็นเหมือนดาบสองคมนะบางที นะเพราะว่านึกถึงภายหลังก็จะเสียใจว่าเราเองเนี่ยเป็นคนทำให้แม่ต้องเป็นอย่างนั้นทำให้พ่อต้องเสียชีวิตจากไปอะไรเงี้ยนะบางทีมาเสียใจในภายหลังก็มี เนี่ยอย่างน้อยก็มีกัลยาณมิตรนะได้ทราบว่าตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วคุณแม่ แต่อย่างน้อยเราก็ได้ทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่แล้วล่ะ นะส่วนการจะอยู่จะไปนั่นก็เป็นเรื่องของกรรมใครกรรมมัน นะอันนี้ห้ามกันไม่ได้ แล้วก็ไม่สมควรจะเสียใจด้วยนะ ผู้สูงอายุอายุต้อง90กว่าแล้วนะถ้าจะตายก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรตรงไหน อย่าว่าแต่คน90กว่าเลยต่อให้10ขวบถ้าจะตายก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอยู่ดีนั่นแหละนะถึงเวลามันจะตายมันก็ตายแค่นั้นเอง นะแต่ว่าขอให้เราได้ทำความเข้าใจ ว่าชีวิตไม่ได้สิ้นสุดอยู่แค่ความตายแค่นั้นแหละมันแค่จุดเริ่มต้นใหม่ ที่จะต้องไปเสวยผลแห่งกรรม นะที่จะต้องไปเกิดไปตายกันอีกนับภพนับชาติไม่ถ้วนแค่นี้ นะถ้าเรารู้งี้ได้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะ อย่างน้อยต่อให้มันเป็นเรื่องของการเรียนรู้จากการได้ยินได้ฟังก็ตามเถอะ อย่างน้อยมันก็เป็นเครื่องกระตุ้นเตือนตัวเองว่าเราจะดำรงอยู่อย่างไม่ประมาท นะ อยู่อย่างมีคุณค่า นะอย่างน้อยก็มีที่พึ่งภายในขึ้นมานะสติสัมปชัญญะนั่นแหละเป็นที่พึ่งภายในเป็นอย่างดีนะเวลาเราได้มาฝึกฝนตัวเองเนี่ย นะก็ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆทำความเข้าใจไปอย่างเงี้ย แต่มาว่าเวลาเราภาวนาไปเนี่ยต่อให้มันไม่ได้อะไรเลย นะถ้าเราไม่หยุดภาวนานะอย่างน้อยก็ สภาพจิตมันก็จะเข้มแข็งมากกว่าคนที่ไม่เคยภาวนา ถ้ามันจะต้องป่วยต้องตายขึ้นมาเนี่ยมันก็สามารถที่จะยอมรับความเป็นจริงนั้นได้ โดยที่ไม่ทุกข์มากมายนักนะ หลายคนบอกเอ๊ะทำไมใจมันยอมรับไม่ได้ เวลาเจอสภาวะทุกข์ขึ้นมา ก็เห็นอยู่รู้อยู่นี่แหละแต่มันทำไมยังอยู่มันยังไม่ดับไป อย่างนี้ก็ยังถือว่าดีกว่าคนที่ไม่รู้ไม่เห็นเอาซะเลยนะ อารมณ์กระทบเข้ามาก็จมไปกับมันเต็มที่ทุกข์กับมันเต็มที่เสียอกเสียใจเต็มที่นะ ก็ดีกว่าคนประเภทอย่างนั้นนะอาตมาว่านะ อย่างน้อยก็รู้ว่ามันเกิดขึ้นแต่มันไม่ยอมดับ นะก็แปลว่าสติสัมปชัญญะไม่มีกำลังมากพอสมาธิไม่มีกำลังมากพอที่จะไปดับมันได้ก็แค่นั้นเอง นะ มันก็เป็นเครื่องเตือนเราว่าอย่ามัวประมาทอยู่นะ สภาวะทุกข์เหล่านี้เกิดขึ้นกับเราแล้ว นะตอนนี้ยังแก้ไขสภาพจิตตัวเองไม่ได้อย่างเงี้ยนะ ก็มีความเพียรพยายามต่อไป พอรู้ทันบ่อยเข้าบ่อยเข้าเดี๋ยวก็ดับไปเองแค่นั้นแหละ นะไม่มีใครมันมีทางลัดมากไปกว่านี้หรอก นะมันอาจจะเร็วแต่ไม่ลัดนะ เพจฟังปุ๊บบรรลุปุ๊บนะเร็วจังเลยแต่ไม่แน่นอนมันไม่ลัดหรอกแปลว่าขณะนั้นปัญญามันเข้าไปทำงานรู้เท่าทันสภาวธรรมต่างๆตามความเป็นจริงอยู่แล้ว นะอันนี้ก็ให้ไปสังเกตดู นะอยู่ๆไปนั่งฟัง ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอย่างเงี้ยอยู่ๆจะให้บรรลุอะไรขึ้นมาไม่มีทางหรอกอย่างน้อยก็ต้องมีพื้นฐานความเข้าใจอยู่บ้างนะ การภาวนายังเป็นเรื่องที่ อาศัยเหตุปัจจัยหลายอย่างเนี่ยภาษาพระก็ใช้คำว่า มีไตรสิกขานะศีลสมาธิปัญญานะไม่ใช่อยู่มานั่งหลับตาแล้วก็จะบรรลุมรรคผลอะไรขึ้นมาได้ นะศีลมีหรือยังสมาธิมีหรือยัง ปัญญามีหรือยัง ถ้าไม่มีเริ่มฝึกฝนตัวเองแล้วหรือยัง ค่อยๆบ่มเพาะแล้วหรือยังนี่เป็นต้น นะถ้าเราค่อยๆฝึกค่อยๆทำไปเดี๋ยวมันก็ค่อยๆเกิดมีขึ้นมาเอง นะเป็นธรรมดาอย่างนี้ ภาวิตาพหุลีกตาอย่างที่พระเจ้าสอนเอาไว้เห็นไหม นะเจริญบ่อยๆทำให้มากๆแค่นั้นเอง นะเจริญบ่อยๆแล้วก็ทำให้มากๆนะหน้าที่ของผู้ภาวนามีอยู่แค่นั้น นะทำให้มันเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นงอกงามไพบูลย์มากขึ้น พอเราทำบ่อยเข้าบ่อยเข้าจากที่ไม่รู้ก็รู้มันมาเอง มันตำน้ำพริก ตำโป้งสองโป้งแรกมันจะไปแหลกละเอียดได้ยังไงมันก็ต้องตำบ่อยๆแค่นั้นเอง นะการทำอย่างอื่นก็เหมือนกันก่อนก็จะเกิดความชำนาญขึ้นมาในแต่ละสาขาอาชีพ ก็แปลว่าต้องผ่านการกระทำบ่อยๆศึกษาเรียนรู้มีประสบการณ์ตรง ในเรื่องนั้นๆอยู่บ่อยๆ จนกระทั่งเกิดความชำนิชำนาญขึ้นมานะรู้ทุกซอกทุกมุม ของงานนั้นๆนะเหมือนการภาวนาก็เป็นอย่างนั้นแหละ มันก็ต้องรู้ทุกซอกทุกมุมของสภาพจิตนะของสภาวะทางจิตทั้งหลายที่มันจะต้องเกิดขึ้นให้เราได้เรียนรู้นะ ถ้าเกิดว่าเราวิ่งหนีมันซะแล้วนะเบื่อหน่ายท้อแท้อ่อนแอเลิกปฏิบัติ แล้วมันจะไปรู้เรื่องได้ยังไงในขนาดเราเฝ้ารู้เฝ้าดูกันอยู่เฝ้าฝึกกันอยู่ก็ยัง รู้ช้าเหลือเกินหรือไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยมันก็ยังยากเย็นแสนเข็ญขนาดนั้นสำหรับบางคน นะถ้าเราทำเราทอดทิ้งความเพียรก็เลิกคุยกันแค่นั้นเองนะเพราะฉะนั้นนี้เป็นหน้าที่โดยตรงของผู้ภาวนานะ บางทีก็เห็นโยมวิ่งหนี นะพอถึงวันสอบอารมณ์กูก็ไม่โผล่เข้ามาอย่างเงี้ยนะหรือมาก็ไม่ยอมถามยอมตอบอะไร นะบางทีก็ไม่รู้จะทำยังไงกับโยมเหมือนกันนะก็ต้องปล่อยแค่นั้นแหละ ขืนไปมัวข่มเขาโคขืนให้กลืนหญ้านะมันไม่ได้เรื่องอะไร นะกดเขาโคให้มันก้มลงปากมันจิ้มหญ้าอยู่มันไม่ยอมกัดไม่ยอมเคี้ยวไม่ยอมดึงไม่มีประโยชน์อะไร นะหรือบางครูบาอาจารย์บางท่านนะท่านเปรียบเทียบแรงกว่านั้น เหมือนเอาน้ำไปรดตอไม้ที่มันตายไปแล้วนะตอแห้งๆนี่นะ รดให้ตายยังไงมันก็ไม่งอกไม่งามขึ้นมานะบางคนเป็นอย่างนั้นนะ บอกแล้วสอนแล้วเตือนแล้ว ทำทุกสารพัดวิธีแล้ว ก็ยังจมปลักอยู่เหมือนเดิมนะไม่มีความ ฉลาดงอกงามอะไรขึ้นมาให้เห็นในสักนิดเลยอย่างนี้ก็มีบางคนเขาเป็นอย่างนั้น นะ ถ้าเรายังไม่ถึงขั้นขนาดเป็นตอไม้ที่ตายแล้วนี่ก็ อย่าเพิ่งดูถูกตัวเองว่าฉันได้แค่นี้แหละ ทำได้แค่นี้แหละแล้วก็หาเหตุผลมาอ้างสารพัดทีนี้ไม่มีเวลา นะไม่มีเวลาปฏิบัติใครจะไปทำได้จะไปให้รู้สึกตัว อยู่ทั้งวี่ทั้งวันอะไรก็จะเริ่มหาข้ออ้างเงื่อนไขเยอะแยะที่จะ หลอกตัวเองว่าทำได้แค่นี้แหละ มันก็เลยได้แค่นั้นจริงๆนะฮะ แล้วก็ วนเวียนวนลูปอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละทำมากิน เก็บทรัพย์สินเงินทองสั่งสมมีลูกมีหลาน มีครอบครัวสร้างฐานะอะไรไปจนกระทั่งแก่จนกระทั่งตายจากโลกนี้ไปก็จะไม่มีอะไรแตกต่างเลยไม่ว่าชาติไหนก็เหมือนเดิมทุกอย่างที่นี่ นะแล้ววันนี้จะสวดมนต์ก่อนสัก10 นาทีนะจะได้มีเวลา สอบอารมณ์นะ